งานเช้าครับ เสาร์เช้าซะด้วย มีนัดถ่ายรถ Toyota MR2 แปลกตรงไหน Toyota MR2 ก็ ผมเห็นว่า มัน มีความแตกต่างจาก MR2 คันอื่น ก็เลยอยากจะไป ขอเขาดูนิดนึงว่า มันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้ อะไรดลใจ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า ทำไมผมถึงต้องไปถ่าย อย่าลืมครับ subscribe like and share and follow กดติดตามด้วย อย่าหมั่นไส้ผมนะ ก็ เรียนมา ดันพูดชัดไง ก็ขอใช้นิดนึง หรือให้สอน หลายคนบอกว่าให้ผม เปิดโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ ซึ่ง เป็นไปไม่ได้ ผมไม่ใช่ครู ผมไม่ได้เรียนจบครู แต่ว่าผมสอนได้เล็กๆน้อยๆ นะครับ อย่างเช่น subscribe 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 ไม่ใช่ subscribe สับตะไคร้ไม่เอา คือ เราพูดไม่ชัด พอเราไปสื่อสารกับต่างชาติก็จะไม่รู้เรื่อง นะครับ ก็ เป็นผลดีกับตัวเอง หรือว่า like like ตอนนี้เห็นคุยกันว่า พูดกันว่า คำว่า like กับ live เป็นคำเดียวกัน เดี๋ยว like เดี๋ยวกด like เดี๋ยวจะไปไลฟ์ จะไปไลฟ์ รถ MR2 ให้ดูนะครับ มัน ผมอย่า หมั่นไส้ผมนะ ผมแค่หวังดี นะครับ like subscribe share and click the following เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะพาไปดู รถ MR2 คันนี้มีความพิเศษอย่างไร งงเลย ห้องเครื่องอะไร งงเลย ให้ดูรถก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกับเจ้าของทีหลัง ของเล่นชิ้นโปรด โอ้โห เจอ shifter ก็ หนาวแล้ว รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นของ K-Tune นะครับ K-Tune เนี่ย โอ้ จะเปลี่ยนวงการให้พูดชัดๆได้ไหม K-Tune ของ K-Tune นะครับ โอ้ดูตำแหน่งเกียร์ งงไปเลย โอ้โห Old School Autometers Momo คลิปนี้น่ามีคนเกลียดผมหลายคนอะ กระแดะเหลือเกิน นี่ครับ MR2 ครับ เครื่อง K ล้อก็หล่อแล้ว อยากได้มากล้อนี้ TRD นะครับ 9/5 Car Shop ดูนะฮะ โปรเจกต์เขาแต่ละคัน MR2 K ตรงนู้นมี 3 ประตูขับ 4 อันนี้มี 3 ประตู นี่มี CRV แต่ง มี DC5 อีก อะไรกันครับเนี่ย แต่คันนี้ขายครับ Mitsubishi Colt Lariat Version R Special Edition มา สัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับ
ชื่อน็อต
ครับ
นายน็อต อันนี้โปรเจกต์นี้ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไรยังไงครับ
ก็คือ เจ้าของรถอะพี่อนันต์นะครับคือ
ครับ
เขา เมื่อก่อนเขาวิ่งแข่งอยู่เขาเป็น 3S ครับ แล้วก็เขาก็มีโปรเจกต์ว่าเขาจะวางเคแล้วเขาก็ซื้อแท่นเครื่องอะไรมาวางเสร็จเรียบร้อย แล้วคราวนี้ ไปวางจากที่อื่นมาครับแล้วคราวนี้มันมีปัญหาเทคไม่เปิด
ครับ
เขาก็เลยเอาเข้ามาแก้ที่ผมแล้วคราวนี้เขาก็เลยทำที่ผมยาวเลย
แล้วเขา หมายถึงว่าเขาซื้อแท่นเครื่องมา หมายความว่ายังไง หมายถึงมันมีแท่นเครื่องสำหรับ
มันมีชุดคิดขายเลยครับ
อ๋อเหรอ จากไหน
ของฝั่งอเมริกาครับ
อ๋อ โอเค เข้าใจ พูดแค่นี้รู้เรื่อง
ครับแล้วก็
<laughs> แล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็ทำเป็นสเต็ป NA ตอนแรกเป็นชุดแคมฝาแดงธรรมดาครับ
อ่าฮะ
เร็วสุดอยู่12 12.9 ครับ
12.9 ถือว่าโอเคสำหรับเริ่มต้น
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ก็กำลัง up step เปลี่ยน cam คู่หนึ่งแล้วก็ ทำฝานิดหน่อยครับ
เมื่อวานเห็นไป dyno มาได้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ตอนนี้
263เลยครับ
ขับสนุกแล้ว
แต่ว่ายังไม่จบเดี๋ยววันนี้ไปใหม่เพราะว่าไอ้ sprocket cam มันบิดไม่ได้
อ๋อ แล้ว
เดี๋ยวไป
แรงบันดาลใจของเจ้าของรถเนี่ย
ใหม่
ทำไมเขาถึงวางเค
เขาบอกมันแรงง่ายดีเครื่องมันทนด้วยครับ
อ๋อ
เขาเห็นคัน แล้วเดี๋ยวถ้าวิ่งเวลาได้เดี๋ยวเขาจะขึ้นเทอร์โบแล้วครับ
อ๋อก็คือเขาเรียกว่าเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งค่อยๆ up step ไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่เนี่ยกลุ่มเขาของเล่นชิ้นโปรดครับ
<laughs>
ใช่เอาไว้เล่นสนุกของเขาเลยครับ
โอ้ ครับผมแต่ดูจาก มันก็คือรถแข่งนะมันไม่ใช่รถบ้านละ
ใช่ใช่ครับรถแข่งแล้วครับ
ล้อของ TRD
TRD ครับ
10 17 นิ้ว โอ้โหมันไม่ค่อยเห็นมีคนใส่เนาะ
ใช่ครับ
หายากด้วย
ราคาเดินแล้วด้วย
นะเขามาคุยกันที่ห้องเครื่องหน่อย แล้วเขาจะใส่ชุดแต่งอะไรไหมเนี่ย
น่าจะท่านี้เลยครับ
อ๋อ
รถแข่งครับ
ครับ จริงมันก็ ผมเห็น
ก็เดี๋ยวจะขึ้นจะขึ้นเป็นเทอร์โบแล้วก็จะใส่เกียร์ dog เป็นเกียร์ 3S นะครับ
อืม
ใช่เพราะเกียร์ DC5 ตอนนี้แพงมากไม่กล้าแลกแล้ว
นั่นเหรอ เท่าไหร่ตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็เกือบแสนแล้วครับ
โอ้ย
เกียร์อย่างเดียว
ตอนนี้ในเรียกว่าในประเทศไทยนี่ คนจะเล่นรถนี่ต้องมีเงินพอสมควรนะเพราะว่าราคาทุกอย่างขึ้นหมด
<laughs> ใช่ใช่ครับ
แต่เนื้อที่ในการที่จะ ใส่เทอร์โบนี่ก็เหลือเฟือนะ
ใช่นี่ head ก็คือรอเทอร์โบไว้แล้วครับ
อ๋อ
ก็คือเอามาเทอร์โบแปะเข้าข้างล่างได้เลย
แค่เปลี่ยน อันนี้มันต้องกลับ เกียร์ยังไงอะหมายถึงว่าผมเห็นข้างในว่า ตำแหน่งการเข้าเกียร์มันกลับกันใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ได้ทำครับจริงๆมันจะสลับฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้มันก็จะเข้าปกติแล้วครับ
อ๋อ
ใช่แต่ว่ายังใส่ไปก่อนครับ
อ๋อมันทำได้มันทำได้
ทำได้ครับ
แต่มันดูน่าขับมากนะ คือมันดูเป็นรถแข่งจริงๆเพราะว่ามัน cockpit มันเล็ก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมี roll bar มีเกจมี โลสวิตต่างๆดุดันมาก
ใช่มันเป็นรถแข่งมานานแล้วครับคันนี้วิ่งอยู่นานอยู่เหมือนกันครับ
แล้วการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับคันนี้ตอนนี้ step นี้หมายถึงว่าการขับดีออกตัวดี
อ๋อเจ้าของก็พอใจครับ
ครับ
60 ฟุตตอนแรกก็1.7 1.8นะ
อืม
ตอน step แรกอะครับตอน K24 แคมฝาแดง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเร็วแล้วครับ
แล้วคุณน็อตนี่ เป็นคือที่นี่เป็นอู่หรือเป็นอะไร
ไม่ได้อู่อะทำเป็นบ้านเนี่ยครับทำคนเดียวครับ
ทำเล่นๆ
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเห็น สามประตูขับสี่ที่ทำ
ครับ
ผมไปดูได้ไหม
อ๋อรถไม่อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อเราไม่อยู่ คันนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ก็ถือว่า
เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ไปวิ่งที่ Honda Day ครั้งแรกเลย
ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ
วิ่งได้เวลาเท่าไหร่คันนั้น
เร็วสุด10.7
10.7
ครับมันซ้อมนะ <laughs> มันจริงเหมือนแท็กมันหนึบจัดอะครับออกไม่ได้
อ่า อ๋อออกตัวไม่ได้
ใช่ครับ
แดกมันก็ ยากตรงนี้มันต้องเซตหลายๆอย่างให้ลงตัว
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหคันนี้ นี่ต้องกลับมาดูอีกทีตอนเป็นเทอร์โบแล้วเนี่ย
ได้เลยครับอีกไม่เนี่ยเดี๋ยวคันนี้เขาจะวิ่งบุรีรัมย์อยู่ครับ
<laughs> อ๋อไป run drag เหรอ
รันแดกครับ
เอาแล้ว โอเคเลย
ก็ รีบทำจะไปวิ่งรันแดก
อ๋อนี่ผมมาผมไม่รู้เนี่ยไป run drag
ไปครับ
เพราะปกติผมก็จะตามถ่ายรถที่กำลังจะไป run drag ก็โอ้ถือว่าฟลุก <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องดี
ใช่ครับ
แล้ว run drag ใช้ยางอะไรวิ่ง
น่าจะเป็นอาวานาเนี่ยครับน่าจะวิ่งรุ่น
อ๋อ
Super 4 NA แล้วครับ
ครับ
น่าจะวิ่งรุ่นนั้นครับ
อืม
ก็กำลังไล่รถอยู่ครับ
โหถ้าเป็นเทอร์โบก็น่าจะต้องเป็นยาง slick ซะหน่อย
อ๋อใช่ถ้าเป็นเทอร์โบต้องเป็นยาง slick แล้วครับ
เพราะไม่งั้นปั่นทิ้งหมด เพราะว่าเครื่องอยู่หลังเพลามันก็อยู่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นกำลังส่งมันจะค่อนข้างที่จะดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะว่า step นี้ก็วิ่ง12กว่านี่ก็ถือว่าเร็วอะ
สตาร์ท ใช่ใช่ใช่
step แรกอะ
สตาร์ทรถให้ผมฟังหน่อย โอ้โห น่าสนใจน่าสนใจ มันไม่มีเค้าโครงของก็เรียกว่ารถบ้านแล้วนะ
ครับ
<laughs> แม้กระทั่งแผงประตู
ได้หมดแล้วครับ
เป็นอลูมิเนียมไปแล้ว โอ้น่าสนใจแล้วคุณน็อตมีโปรเจกต์อะไรอีก
คันนี้ครับ
หมายถึงว่าอย่างอื่น
ก็น่าจะ เดี๋ยวผมทำ MR เอ้ย DC2 ไว้คันหนึ่งครับเดี๋ยวรอเสร็จ ก็จะแบบผมจะทำพวกคอยดี billet ฝา billet อะไรอะแต่ว่าทำในไทยทั้งหมดครับ
โอ้
ใช่
โอ้ดีเดี๋ยวดับก่อนดับกัน เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง หมายถึงว่า เอาก็เราจะใช้
ครับ
concept ที่ว่าคือก็สร้างในไทยทำในไทยคนไทยทำ
ใช่ใช่ครับก็คือเป็นคอยดี
ใช่ไหม
billet แล้วก็ ฝาเครื่อง billet แล้วก็ฝาหน้าอะไรเงี้ยตรงข้างเครื่องเคครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็น billet หมดเลย
โอ้โห ตอนนี้เริ่มยัง
ใช่ ตอนนี้ body อยู่อูสีแล้วครับแล้วก็เครื่องเสร็จแล้วแต่ว่า
อืม
ชุด billet กำลังเขียนแบบ คอยดีเขียนแบบอะไรกำลังเสร็จวันจันทร์เนี่ยครับ
ครับ
ก็น่าจะเริ่มกัดอาทิตย์หน้าแล้วครับ
โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วก็ติดตาม
เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวเชิญมา
ได้
ได้ <laughs> ครับพี่
เราติดตามคุณน็อตได้ทางไหนเอ่ย
ก็เฟซบุ๊กอะครับ
ครับ
นายหัวน็อตครับ
นายหัวน็อต
ครับ
แล้วนี่ทำคนเดียวจริงๆเหรอไม่มีช่างไม่ใช่อู่
ไม่ ไม่ใช่อู่ครับทำ
<laughs>
ก็ต้อง <laughs> ทำกับผมต้องทำใจหน่อยช้าหน่อยทำคนเดียวครับ
อ๋อ คนเดียวแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์
ชัวร์ครับ
<laughs> โอเค
เน้นทุกจุดครับ
ได้โหคือน่าสนใจ คงต้องไปติดตามต่อที่งานรันแรก นะฮะว่าคันนี้จะวิ่งได้ เป็นอย่างไร นะครับก็ขอบคุณคุณน็อตมาก
ครับ
นะครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ดู ตอนนี้ MR2 ราคาจะขึ้นล้านแล้วครับ แต่คันนี้เอามาทำแบบนี้แต่มันก็เท่ไปอีกแบบนะครับ เครื่อง K ก็เป็นเครื่องที่ ทำแรงได้ง่ายแล้วก็ อะไหล่เยอะ คืออะไหล่ไม่ขาดตลาดแน่นอน หาได้ทั่วโลก เพราะนั้นก็โปรเจกต์ ใช้เครื่อง K นี่น่าจะไปอยู่ในรถ ส่วนใหญ่แล้วในอนาคต เพราะฉะนั้นก็ ใครมีตังก็เก็บเครื่อง K ไว้นะฮะเก็บเยอะๆครับเก็งกำไร ไม่ใช่เรื่องดีนะเนี่ย จะเล่นกันไม่ได้นะเนี่ย ก็ติดตามกันที่รันแรกครับ 5-6 มีนาคมนี้ ที่สนามบุรีรัมย์ Dragster Track นะครับ ไปรอดูกันว่า คันนี้จะทำเวลาได้ เร็วที่สุดกี่วินาที